สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิ้น Panraphee นะคะ เป็นประจำทุกปีค่ะที่พอใกล้สิ้นปีแล้ว เหล่าบรรดาผู้ให้บริการออนไลน์ทั้งหลาย เขาก็จะจัดอันดับความฮิตความฮอตบนโลกออนไลน์ออกมาค่ะ วันนี้เรามาดูกันนะคะ ถึงการจัดอันดับสิ่งที่ผู้คนสนใจกันมากที่สุด แล้วก็วิดีโอบน YouTube ที่มีผู้รับชมมากที่สุด ดูค่ะว่าจะตรงใจกับคุณผู้ชมหรือเปล่า เป็นประจำทุกปีค่ะ ที่ทาง YouTube จะมีการจัดอันดับวิดีโอที่มีผู้คนเข้าชมมากที่สุด อันไหนฮิต อันไหนฮอต จากทั้งในไทยและทั่วโลก ซึ่งวิดีโอยอดนิยมของ YouTube ในปีนี้ก็คล้ายกับปีที่แล้วนะคะ โดยสิ่งที่คนไทยนิยมรับชมกันมากที่สุด ก็คือการร้องเพลงและรายการทีวีค่ะ โดยวิดีโอที่คนไทยรับชมมากที่สุดอันดับหนึ่งเลยก็คือ วิดีโอการร้องเพลงเสมอของฟิล์ม จากรายการ I Can See Your Voice ส่วนภาพยนตร์ตลกที่เรียกเสียงหัวเราะอย่างตัวอย่างหนังเรื่องหลวงพี่แจ๊ส สี่จี ก็อยู่ในอันดับที่สองนะคะ และอันดับที่สามก็ยังคงเป็นการร้องเพลงค่ะ กับวิดีโอเพลงตัวร้ายที่รักเธอจากกิฟต์จุฑาทิพย์ในรายการ The Voice Thailand ด้านละครก็มีละครดราม่าเข้มข้นเรื่องนาคีเป็นที่สนใจอยู่ในอันดับที่ห้าค่ะ และก็มีวิดีโอของนักสร้างสรรค์วิดีโอคนไทยติดโผด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โดยเป็นวิดีโอของบี้เดอะสกาที่เขาทำล้อเลียนคลิปดังอย่าง พี พี เอ พี Pen Pineapple Apple Pen ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ชมล้นหลามในเวลาเพียงไม่กี่วันค่ะ
I have a pen. I have a counter. Ah, counter pen.
มาดูกันที่หมวดเพลงดังบ้างค่ะ เพลงยอดนิยมสูงสุดอันดับหนึ่งก็คือเพลงแพ้ทางของลาบานูน ส่วนในระดับโลกนั้น วิดีโอยอดนิยมบน YouTube อันดับหนึ่งเลยก็คือ Adele Carpool Karaoke อันดับสองก็คือคลิปสุดฮาอย่าง Pen Pineapple Apple Pen Pico Taro ค่ะ เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็คงเคยเห็นคลิปนี้กันมาแล้วนะคะ
P P A P.
นอกจากการจัดอันดับวิดีโอที่มีผู้รับชมสูงที่สุดแล้ว เชื่อไหมคะว่าคนไทยรับชมวิดีโอ YouTube ติดอันดับโลกด้วยค่ะ ประเทศไทยติดอันดับหนึ่งในสิบของประเทศที่มียอดเวลารับชมบน YouTube มากที่สุดในโลกนะคะ เฉพาะปีที่แล้วปีเดียว จำนวนเวลาการรับชมวิดีโอผ่านโมบายหรือว่าอุปกรณ์มือถือเพิ่มขึ้น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบปีต่อปี เรียกได้ว่าสูงมากๆนะคะ ปิดท้ายกันด้วยการแข่งขันการสื่อสารด้านวิทยาศาสตร์ระดับโลกที่แต่ละปีผู้ที่ชนะของแต่ละประเทศก็จะไปแข่งขันกันเพื่อชิงความเป็นที่หนึ่งของโลกค่ะ โดยในครั้งนี้ British Council ร่วมกับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี True สวทช สวทน อพวช ยูราเซส และ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เปิดตัวการแข่งขัน Famelab Thailand สองพันสิบเจ็ด การนำเสนอเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ให้เข้าใจง่ายและน่าติดตามภายใน สาม นาทีค่ะ ซึ่งผู้ที่ชนะจากประเทศไทยก็จะได้เป็นตัวแทนประเทศไปแข่งขัน Famelab International ชิงแชมป์โลกกันที่อังกฤษ พร้อมรับทุนการศึกษาเพื่อสนับสนุนการสื่อสารทางด้านวิทยาศาสตร์ และเข้าร่วมแลบในฝันในยุโรป และในปีนี้ยังมีการเปิดตัวโครงการ School Lab ที่แข่งขันแบบเดียวกันกับ Famelab ค่ะ แต่ว่าเป็นสำหรับน้องๆเยาวชนอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปีด้วยค่ะ
ก็หวังว่าเราจะได้เยาวชนและคนไทยที่เข้ามามีส่วนร่วมใน Famelab และ School Lab ในปีนี้อย่างคึกคักนะครับ เพื่อที่ว่าผู้ชนะก็จะได้มีโอกาสไปร่วมแข่งขัน แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้ชนะของประเทศอื่นๆทั่วโลกในประเทศอังกฤษในปีหน้านี้ครับ ขอเชิญชวนเลยครับ
นักวิทยาศาสตร์หรือนักวิจัยจะประสบความสำเร็จได้ก็ต้องมีการสื่อสารที่ดีด้วยนะคะ ใครที่สนใจทั้ง Famelab ทั้ง School Lab รีบสมัครได้เลยค่ะที่ british council dot or dot th นะคะ แล้วสัปดาห์หน้ามาดูกันต่อค่ะว่าจะมีคนพูดถึงอะไรกันมากที่สุดบน Facebook และคนค้นหาอะไรกันมากที่สุดบน Google ในปีที่ผ่านมา สวัสดีค่ะ สี่ จี Plus จาก True Move H ศูนย์การค้า Fortune Town ย่านพระรามเก้า เอช ไอ พี ระบบรักษาความปลอดภัย